うさちゃんだぴょーん。
皆さんこんにちは สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นหน่วยการเรียนที่ 2 หรือในหนังสือเรียนอากิโกะโตะโทโมดาจิเล่มที่ 3 นั้น จะอยู่ที่ไดจุยกะนะคะ นั่นก็คือบทที่ 11 นั่นเองนะคะสำหรับหน่วยการเรียนนี้นะคะ จะคือเรื่องโคซือโคซือนะคะ นั่นก็คือแปลว่าการเดินทางนะคะ ในหน่วยการเรียนนี้นักเรียนจะสามารถเมื่อนักเรียนเรียนแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถบอกวิธีการเดินทางอธิบายเส้นทางได้นะคะ ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ไวยากรณ์กันนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ 3 คำง่ายๆกันก่อนนะคะ เริ่มจากคำแรกเลยนะคะ まっすぐまっすぐแปลว่า ตรงค่ะ ตรงไปนะคะคำที่สองค่ะคำที่สองนะคะ มาการุ มาการุ มาการุแปลว่า เลี้ยวค่ะ และอีกหนึ่งคำสุดท้ายนะคะวตารุ วตารุนะคะ แปลว่า ข้ามนะคะ อย่างเช่น ข้ามสะพานหรือข้ามถนนอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มเรียนไวยากรณ์กันค่ะ มาที่ไวยากรณ์แรกเลยนะคะ ไวยากรณ์แรกนะคะจะเป็นรูปไวยากรณ์จุดหมายปลายทางคำช่วยนี้ตามด้วย verb ค่ะ ค่ะ และคำช่วยนี้นะคะ ในบทนี้จะใช้คู่กับคำกริยาที่แสดงการเคลื่อนที่หรือการเดินทางนะคะ เพื่อชี้ถึงสถานที่ที่สิ้นสุดของการเดินทางนั้น และบอกให้รู้ว่าประธานเคลื่อนที่ไปยังจุดๆนั้นค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น เฮยานิไฮรุนะคะ แสดงการเคลื่อนที่เข้าไปอยู่ในห้อง และอีกหนึ่งประโยคอย่างเช่นบัสสึนิโนรุนะคะบัสสึนิโนรุนะคะ แสดงการเคลื่อนที่ขึ้นไปอยู่บนรถค่ะ มาถึงไวยากรณ์ที่ 2 กันนะคะสำหรับไวยากรณ์ที่ 2 นะคะ จะเป็นรูปไวยากรณ์จุดเคลื่อนที่ที่พ้นออกมา ตามด้วยคำช่วยโอและตามด้วยคำกริยาค่ะคำช่วยโอในบทนี้นะคะ จะใช้กับคำกริยาที่แสดงการเคลื่อนที่หรือการเดินทาง เพื่อบอกถึงสถานที่ที่ประธานนะคะ เคลื่อนที่พ้นออกมาค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น空港の近くでタクシーを降りましたนะคะ ก็คือลงแท็กซี่ใกล้ๆสนามบินนั่นเองค่ะ มาถึงไวยากรณ์ที่ 3 กันนะคะ ไวยากรณ์ที่ 3 นะคะ จะเป็นไวยากรณ์จุดบริเวณที่แสดงการเคลื่อนที่ผ่านนะคะ ตามด้วยคำช่วยโอแล้วก็คำกริยาค่ะ คำช่วยโอในที่นี้นะคะ จะใช้คู่กับคำกริยานะคะ เพื่อแสดงถึงบริเวณที่เคลื่อนที่ผ่านนะคะ เพื่อชี้ให้เห็นถึงจุดที่ประธานนั้นเคลื่อนที่ผ่านมาค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น62番のバスは美術館の前を通りますนะคะ ก็คือแปลว่ารถเมล์สาย 62 เนี่ยผ่านหน้าพิพิธภัณฑ์ศิลปะนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคำช่วยโอตัวนี้นะคะ ใช้กับคำกริยานะคะ ที่แสดงการเคลื่อนที่ผ่านสถานที่นั้นๆนะคะ มาถึงไวยากรณ์สุดท้ายของบทนี้แล้วนะคะ จะเป็นรูปไวยากรณ์คำกริยา 1 เตะตามด้วยคำกริยา 2 นะคะ เราจะใช้เตะนะคะ ในการเชื่อมคำกริยาหลายคำไว้ในประโยคเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นシャワーを浴びてご飯を食べて学校に来ますนะคะ แปลว่าอาบน้ำกินข้าวเช้าแล้วก็มาโรงเรียนนะคะ จะเห็นว่าเขาเอาคำช่วยเตะเนี่ยมาใช้เชื่อมตรงคำกริยานะคะ หลังคำว่าอาบิเตะนะคะ แล้วก็หลังคำว่าทาเบเตะนะคะ หลังจากนั้นจึงกะโคนิคิมัสนะคะ ก็คือเราเอาてนะคะมาใช้เชื่อมคำกริยาได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อหาในหน่วยการเรียนที่ 2 หรือบทที่ 11 ในอากิโกะโตะโทโมดาจิเล่ม 3 นะคะ ก็มีอยู่เท่านี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอให้นักเรียนทุกคนไปทบทวนไวยากรณ์แล้วก็ท่องศัพท์กันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปการเรียนถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
They say you too piped up, but I think that I love you. Her mama a party girl, she just.